ไปทักมาเว้ย
พอดีพอผมมาถึงนะฮะแล้วก็มีคนเจ็บเขายืนกันอยู่ทางอันเนี้ยข้างฟุตบาท ผมก็มาถึงปุ๊บก็ถามเขาว่าพี่มีใครเจ็บอะไรบ้างไหมเขาก็มีผู้หญิงหนึ่งคนหัวแตก
ครับ
แล้วก็พี่ผู้ชายอีกคนหนึ่งครับหัวแตก แต่พี่ผู้ชายอ่ะไม่ไปโรงพยาบาล ผมก็เลยเอาคนเจ็บทั้งหมดไปนั่งอยู่ท้ายรถก่อนเพื่อรอรถมาเสริมแล้วก็เอาขึ้นแยกย้ายกันไปโรงพยาบาล
ครับ
ครับผู้บาดเจ็บก็
แล้ว
ตอนที่ผมถามคนเจ็บ เขาบอกว่าตอนเขานั่งรถมาคนขับรถเขาก็ขับมาเสร็จปุ๊บแล้วทีนี้กระจกมันขึ้นฝ้า
อืม
เขาก็ใช้ที่ปัดน้ำฝนปัดพอปัดน้ำฝนเสร็จปุ๊บเขาก็ขึ้นในนี่เลยปีนขึ้นแล้วก็พลิกคว่ำเลยครับ
ปีนขึ้นอ๋อก็คือไม่มีคู่กรณีใช่ไหมพี่
ใช่ครับเขาคือเขาปีนในฟุตบาทแล้วก็พลิกคว่ำ
อ๋อ อ๋อ ทั้งหมดกี่รายนะพี่ทั้งหมด
น่าจะประมาณ11 รายครับ
11 รายเบื้องต้นเราได้รับแจ้ง11
ครับผม
ราย พี่ชื่ออะไรครับพี่
สมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์เป็นอาสานะพี่อาสาร่วมใจ
อาสาร่มไทรครับจุดบางชัน
จุดบางชันขอบคุณครับ
ครับ
ก็คืออันนี้ที่อะไรใช่ไหมพี่
ไม่มีครับก็มีตอนที่
ตอนแรกที่มีได้รับแจ้งอ่ะพี่
ฮะ
ได้รับแจ้งว่ามีประกายไฟไม่มีใช่ไหมพี่
ไม่มีครับ
อ๋อ
พอผมมายังไม่มีนะยังไม่มีประกายไฟแล้วทีเนี้ยผมอ่ะเข้าไปกับอาสาสยามรวมใจปูอินครับเข้าไปอยู่ในรถเพื่อที่ไปหาของมีค่าของผู้เสียหายเขาบอกว่ากระเป๋าอ่ะเขายังอยู่ในรถ
แสลมร่วมใจ
แล้วผมอ่ะเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วทีเนี้ยแบตมันระเบิด ก็เลยก็ช่วยๆกันลากกันออกมาตอนนี้กระเป๋าคนเจ็บก็ยังคาอยู่ครับยังเอาออกไม่ได้
อืม
ก็ต้องรอทางรถทางบริษัทของรถบัสเข้ามายกครับถึงจะ
ไม่ชินทางเหรอพี่ ไม่ชำนาญทางเหรอ
ไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าคนขับอ่ะเขาขับรถมาแล้วเหมือนแบบกระจกมันเป็นฝ้า
อ๋อ
เขาก็ใช้ที่ปัดน้ำฝนปัดปัดปัดมาพอปัดมาเสร็จปุ๊บมันก็เกยนี่เลยแล้วก็ใช่ครับแล้วก็พลิกเลย
อ๋อเกยปุ๊บ
อืม
ร่วมกตัญญูที่ ผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ ทุกคนปลอดภัยนะครับทุกคนปลอดภัยก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณร่างกาย นะครับเดี๋ยวรายชื่อ